อย่างนี้เล่นเจ็ต
อุ้ย
มันติดขาใครวะเมื่อกี้
ติดขาพี่นั่นแหละ
มันติดขา
ขำอะไรวะ พี่ละงงใจจริง
ๆ แล้วกูยิงขาพี่ไปอ่ะเหี้ยขาด้วนแล้วมึง
ๆโอ้ยเรียบร้อยไปดิ
แทนก่อน
มาแล้วสองตัว
One enemy remaining.
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เออเรานี่มันโหด
นะมันมันมันพุ่งติดนะเออมันพุ่งไม่
เอาไงดีเป้ อุ้ย
Player standing.
I have the spike.
อุ้ย
ตกใจ
ตกใจจริง
มึงมาบอกกูมึงไม่
พี่อยู่หน้ามันพี่ทำไมริปเปอร์ตายวะ
นี่มันกำลัง
Ten seconds left.
มันกำลังช้อปปิ้งอยู่
เก็บทนายแล้ว
เฮ้ยยิงมันก่อนด้วยนะ
แก๊งขาวเก่าย้ายไปที่ถิ่นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อยเวลาหมด
ไอ้ทัน
Ten seconds left.
เป็นไงล่ะวางตัวเนี้ยโคตรโดดโดดโคตรโดดเลยอะ
อืมทันดีนะยิงทัน
เกือบเกือบเกือบ
แป๊บนึง
One enemy remaining.
เรียบร้อย
เปิดจุกกับแม่งแล้ว
Get out of here.
ริปเปอร์ ริปเปอร์ริปเปอร์
ใจเย็นนะ
ริปเปอร์จูบกับศัตรูไอ้สัตว์
รักกันขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
เดินไปชนกันเลยอะ
รักกันปานจะดูดดื่ม
เก็บออฟให้หน่อยเก็บออฟให้หน่อยเก็บออฟให้หน่อย
เอาเงินมาดิไม่ใช่เอาปืนมาดิไม่ใช่เอาเงินมาเอาปืนมาดิปืนมา
เล่นยังไงให้ปืนมันหล่นทุกรอบนะพี่ถามจริงฮะ เอ้า ยิงพี่อีกก็พี่ถามเนี่ยพี่สงสัย
แล้วว่าทำไม
เพื่อ ยิงเพื่อ
มันฮอปนะระวังนะเก็บทนายไปแล้ว
โอ้โห
ก็ยัง
ลำบากแหละเข้าไงเนี่ย
Thirty seconds left.
โอ้ยไม่มีเลือดวางพัดไปวางพัดไปวางพัดวิ่งไปวางเลย
โอ้โหเฮ้ยโอหลังมา
โอ้เก็บ
One enemy remaining.
โอ้รีบพอรีบไปไม่งั้นไม่ทันเวลาโอ้
ไม่น่าทันว่ะพี่ว่าไม่น่าทัน
น่าทันต้องฆ่าอย่างเดียว
Ten seconds left.
ทัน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 
ฆ่าฆ่าฆ่าไม่ทัน
ไม่ตาย
เถอะเธอเธอ
เอาปืนมาดิ
เล่นยังไงให้ปืนมันหล่นทุกรอบเลยพี่ถามจริง
เอาปืนมาดิ
เล่นให้มันแบบไม่ตายมั้งได้ปะ
พอดีเป็นเด็กดีมาตลอดอะเนาะ
ก็นอนเยอะ
เออ
หกหกโมงก็นอนแล้ว
หกโมงอะไรหกโมงเช้าเหรอ
เฮ้ยพูดไป
พูดไปเออพูดไป
เออก็พูดไป
ปั๊บปั๊บ
ป๊อปป๊อปป๊อปมา
เฮ้ย อุ๊ย ว่าเดี๋ยวต้องมายาว ริปเปอร์มึงแพ้
Last player standing. One enemy remaining.
ข้างในสุด
แม็กหมด
มีแต่สันไหน มีแต่สันไหน
Thirty seconds left.
แล้วประเด็นคือมีแต่สไนด้วย
อย่างเขาอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเวลาเจ็บไหมเจ็บไหม
แล้วประเด็นคือ
ไหนทั้งนั้น
เออไม่มีแต่สไนด้วยนะ พี่จะรัดเลยนะ
วิ่งเข้าเลยเหรอได้ได้
ใจร้อน
ริปเปอร์อยู่ห้องเลย
ใจร้อนนอนวัดนะครับทุกคน
เออ เออกูใจร้อนนอนวัดแต่มึง
เราโอเราโอดูห้องน้ำให้หน่อย
มึงอะใจร้อนนอนนอนเมนอะมึงอะ
อะไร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 ครับ
อะไรอะไร
จะเล่นอะไรครับ
อะไรอะไรพูดอย่างนี้ตายไปหลายหลายคนแล้วนะ
ที่แบบเล่นมุกแล้วงงงวยมาก
เออจริง เล่นมุกอย่างกับเปลือกหอย
ไปไปพัด พัดแล้วพัดจะวิ่งมีเสียงทำไมอะพัดพี่ไปแล้ว
โอ้ยไปมีคนดักเฝ้ากูอยู่
เอองั้นไม่ต้องผมงั้นไม่ต้องผม
ตายหนึ่ง
One enemy remaining.
เจ็บมากเจ็บเจ็บ เจ็บมากเลย
เออสวยรอบเนี้ยมันมันมาเอแน่ พี่มั่นใจประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่กูรู้ว่าบีไข่สั่นเยอะมาก
เคยบอกเอวะ
ให้ยิงล่อง
รอบเนี้ยมันมันมาเอแน่
คิวได้ดิพัดพัดมันแตก
ยิงพี่ทำไม
บนหนึ่งบนหนึ่ง
One enemy remaining.
เฮ้ยโถเอ้ยยิงไม่โดน
Last player standing.
เอา ฟ้าระเบิดฟ้าระเบิดฟ้าระเบิด
เอาไว้เป็นวางหกเก้าวางหกเก้า
ระเบิด
เฮ้ย เฮ้ย
Thirty seconds left.
เสียงโคตรเพี้ยนอ่ะ
ไอ้โห
ริปเปอร์ริปเปอร์ไปยิงมัน
มึงจะรออะไรไว้
จะไม่ฟันมันนะ
มุมมุมยุทธศาสตร์ เฮ้ยห้องน้ำมาปะ
เฮ้ยเสียงเสียงมีเสียงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอเอเอ
มึงยิงรอเลยนะ
I am plastic call me Cassie you can take my hand
เอพี่
ใครมันร้องบาร์บี้ไว้
รู้ได้นะว่าเพลงอะไรอ่ะพี่ยังไม่รู้เลย
มึงแม่งแฟนพันธุ์แท้ว่ะ
ร้อยพันเก้าตัว
Spike planted.
พันเก้าตัวคืออะไรวะ
คิวจอยฉันต้องการกำลังเสริมฉันต้องการกำลังเสริม
พัดหลังมา
ฮิวพัดฮิวฮิวแล้วเดินขึ้นข้างบน
พัด
ต้องไปแล้วแหละ
กูยังหลอนนะ
เฮ้ยข้างหลังเห็นป่ะข้างหน้าข้างหน้าตรงกล้องไม่ใช่โอ้โหโอ้โห
พัดยิงไอ้เพื่อนพัดยิงหลังไอ้เพื่อนพัด
Last player standing.
พัดตรงลุงเล็งเลยพัด
ไม่ทันไม่ทัน save ปืน save ปืน
กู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 
save ปืน save ปืนไม่ทัน
สแกนกูไปก็เท่านั้นแหละเปิดตายพร้อมกับมึงนี่แหละ
เฮ้ยมันจะตีตีตื้นได้นะด่านกันไหมอ่ะเฮ้ยระยะนี้มันจะสู้กูได้ไงจะเกือบอยู่นะ
ได้นะดูเลือดดิ
พี่ปล่อยพี่ว่าพี่ปล่อยดีกว่า
เข้าหลังเลยเข้าหลังเลย
เอ้าทำไมพังง่ายจัง
ว่าไอเดียล็อกดาวน์ไอเดียล็อกว่าไอเดียล็อกดาวน์มาจากไหนรู้ป่ะมาจากล็อกดาวน์ในไทยอ่ะว่า
พี่ม่วงดูไว้
One enemy remaining. Last player standing.
ตีตี
อุ้ยโอ้ออฟเฮ้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นออฟระวังออฟนะ
Last player standing.
เก้าสี่เก้าสี่
อุ้ยโถเอ้ยมันหัวแตกแล้วน่ะ
ไม่ต้องหรอก
มันไม่ตาย
ไม่ต้องเข้า
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรสองเอาทำไมดิ
One enemy
ชุบไปแล้ว
อุ้ยเอากระสุนหมด
thirty seconds left.
อุ้ยเอาเอาเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันยิงใคร
อ๋อเข้าวาร์ปหนีวะ
โอ้โอ้โอ้ไม่เว้ยเมื่อกี้มันยิงโอ้ไม่ใช่เหรอทำไมพี่ตายอ่ะ
ดูอยู่ครับผมจ้องตาขมิบตาผมจะหลุดอยู่แล้วครับพี่
อุ้ยโอ้ไม่ตายสักตัวใครอยากเป็นเศรษฐี
เศรษฐีดูไบ
ชนะสี่ชนะสี่
เศรษฐีดู
ใครอยากมีรถทัวร์
ชนะสี่
เศรษฐี
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชนะสี่
ใครอยากตัวเลี่ยมทอง
ชนะสี่ชนะสี่
ใครอยากเป็นม้า
ชนะสี่ชนะสี่
มีลิ้นพันเลย
ครับครับอ้อม
โอ้ยห้องน้ำเจ็บเจ็บคู่ไปเลยคู่ไปเลยเอาจริงคู่ได้นะอยู่ห้องน้ำหมดเลย
One enemy remaining.
สวย
Last player standing.
เฮ้ยโอ้โหไม่ตาย
หลังหลังหลัง
เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้นะเนี้ย
ดีนะ
บีหรือเอบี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 
เลยอยู่
ใครตายแล้วก็เก็บศพตัวเองไว้ให้ดีๆนะกูมีชุบ
มาแล้วโผล่ไปเจอริปเปอร์
เพื่อนเราต้องเลือกเลือดเต็มทุกคน
One enemy remaining.
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยเราปืนแลบขนาดนั้นนะพี่แลบโคตรอ่ะ
เออ
มองบอดเดี๋ยวเข้าเลยนะ
อะไร มันไม่เห็นบอดเลย
มันไม่เห็นบอดเลย
ยิงระเบิดผมจริงนะ
One enemy remaining.
เอา
Long.
เออ
Defenders win.
สองหัวเฉยเฮียมันยืนซ้อนกันไปแบบ
จบสักที
กูได้เวลาของกูละ
ปาดเถอะ
เย่เย่
เย่อะไรล่ะ
กูจะได้เวลาสงบทั้งคืน
เรตติ้งเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่น